หลอดลมอักเสบเรื้อรังเป็นปัญหาสุขภาพที่กำลังเพิ่มขึ้นในคนเมืองค่ะ หลายคนอาจไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝุ่น PM2.5 ควันรถยนต์และมลพิษทางอากาศทุกวันกำลังส่งผลเสียต่อปอดและหลอดลมของเราอย่างช้าๆ อาการบางอย่างที่เราอาจมองข้าม เช่น ไอเรื้อรัง เสมหะสะสม หายใจติดขัดหรือเหนื่อยง่ายจากการทำงานประจำวัน จริง ๆ แล้วอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าปอดและหลอดลมของเรากำลังเผชิญปัญหาใหญ่ค่ะ แน่นอนค่ะ การหลีกเลี่ยงมลพิษเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ลองคิดดูนะคะ ว่าในชีวิตประจำวัน เราจะเลี่ยงฝุ่นหรือควันในเมืองใหญ่ ๆ ได้จริง ๆ แค่ไหน เพราะแบบนี้การดูแลปอดและหลอดลมจากภายใน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้เลยอยากแนะนำ broccolize ค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลปอดและระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่ผ่านการวิจัยมาแล้ว เช่น บรอกโคลี ตัวนี้ช่วยล้างสารพิษสะสมในปอด และบรรเทาการอักเสบที่เกิดจากมลพิษได้ดีมาก อะเซโรลาเชอรี่เป็นแหล่งของวิตามินซีจากธรรมชาติที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและลดโอกาสติดเชื้อในทางเดินหายใจค่ะ มะขามป้อม ตัวนี้ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ และทำให้หายใจโล่งขึ้น เฮสเพริดิน ช่วยบำรุงหลอดเลือดในปอดทำให้การไหลเวียนของเลือดและออกซิเจนดีขึ้นค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีวิตามิน E D และ B6 เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยฟื้นฟูเซลล์ในระบบทางเดินหายใจ และที่สำคัญเลย broccolize มาพร้อมกับเทคโนโลยี DR-Cap ซึ่งเป็นแคปซูลที่ช่วยให้สารสำคัญดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ตรงจุด เห็นผลได้จริงค่ะ สนใจปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ @broccolize สุขภาพดีเริ่มได้ง่ายๆ จากตัวคุณค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @broccolize.
ควรกินอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค